ต้องมาเดือนนี้เป็น
วันนี้พาครอบครัว
งานบุญสองรอบ
มากราบนมัสการ พระอาจารย์ดำรงธรรมอัตตทีโปแล้วก็
ในรอบปีก็เดือนธันวานี่จะได้กำไร
ถือโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนลูกเณรด้วยนะครับ
สัปดาห์ที่สองกับ
ก็มากันวันนี้
ท้ายเดือน
ครบ
ก็ลักษณะก็เหมือนกัน
ทั้งครอบครัวเลยนะครับ นี่
ก็คือสวดมนต์
น้องพอเพียง
ข้ามคืนเขาดาว
แล้วก็คุณแม่ นะ
แต่ก็จะแตกต่างหน่อยเพราะว่าเปลี่ยน
แล้วก็พี่จีน
ศักราชพศ
สังเกตดูนะครับ พอเพียงเมื่อ
เป็นสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ได้เข้ามาอยู่ใน บริเวณวัดอันร่มรื่นสงบเย็นแล้วเนี่ย
เมื่อเปลี่ยนศักราชพศก็จะดีใจกัน
เขาจะ ค่อนข้างที่จะนิ่งจะสงบมาก
มันเหมือนได้ปีใหม่ มาแทนปีเก่า
เหมือนกับว่าใจเขานี่มัน แช่มชื่น
ในความดีใจของคนได้ฉลองปีใหม่
เบิกบานใจ นั่งฟังพระอาจารย์
ก็ดีเนาะโชคดีเราจะได้ฉลองปีใหม่ได้หลายปี
สาธยายธรรมแบบ สำรวมมากครับ
ดีกว่าคนเกิดมาฉลองปีใหม่ไม่กี่ไม่กี่ปีก็จากไป
น้องพอเพียง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพระเณร
ก็ขอให้เราได้ฉลองปีใหม่สักร้อยยี่สิบครั้งก็แล้ว
ที่นั่งฟังธรรมจากพระอาจารย์ บริเวณ
นะ
ลานธรรม
จะเอาไหม
ซึ่งที่วัดมหาโพธิธรรมนี้จะเป็นวัดที่บรรยากาศดีมากนะครับ
ฉลองกันนะ นะ ปีใหม่ก็บ่งบอกนะ
ร่มรื่นโอบล้อมด้วยภูเขา
ว่าเราจะได้ฉลองปีใหม่แล้ว มานับ ตอนนี้ฉลองปีใหม่มากี่ครั้ง
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ
ทำอย่างไรเราจะได้ฉลองปีใหม่ครบร้อยยี่สิบครั้ง
รอบๆนะฮะที่ญาติธรรม
ฉลองปีใหม่ด้วยความดีใจ
รอใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับพระอาจารย์
ก็ ปีที่ผ่านมา
เพื่อที่จะได้นำไป
เป็น
เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพระภิกษุสามเณร
การได้ร่วมบุญ สะสมบารมี
ในแต่ละเดือนละเดือน
กับพระกับเณรตลอดปีเป็นการฉลองพุทธชยันตีอีกไม่กี่วันก็ปิดท้ายรายการ ฉลองพุทธชยันตี แต่ก็มีการฉลองต่อไปอีก เพราะว่าอาตมากำหนดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
พอเพียงก็จะนั่งนิ่งเฉยมากนะครับ
ฉลองสมเด็จพระสังฆราชครบร้อยปี ปีนี้เป็นปีชันษาที่เก้าสิบเก้า ปีหน้าเป็นปีชันษาที่ร้อยครบร้อย ก็ฉลองอีกแล้ว ฉลองสมเด็จพระสังฆราชร้อยปีก็ตอนนี้กำลังเตรียมกันพระเณร เตรียมกันที่จะฉลอง
ก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
สมเด็จพระสังฆราชเป็น สังฆ บิดรนะเป็นสังฆราชาแห่งสงฆ์ไทย ซึ่งก็หลายๆประเทศสามสิบสองประเทศ ได้ยกให้เป็น พระมหาเถระสังฆราชา